โอเคแล้วผมมาก็อยู่ผม Dark Fox นี่แหละก็อยู่กันที่เกม Call of Duty Mobile นะก็จะเล่นเกมนี้กันอีกแล้วนะฮะมาก็รอฮะก็เห็นคุณบอสเล่นก็แบบอยากจะเล่นบ้างนะฮะเกมนี้ มารอฉากโหลดสักครู่นะโอ้ยมีด่านใหม่ด้วยเหรอนะฮะมาฮะ กดข้ามเลยแล้วกันเอาปืนอันนี้เลยฮะอืมเพิ่งได้มาปืนนี้ฮะแล้วคนมาหันมามองด้วยนะเฮ้ย map ใหม่ว่ะ นะฮะผมก็แบบเล่นกากนะเกมนี้กากมากนะฮะบอกเลยโคตรจะไก่กานะฮะถ้าถ้าเกิดแบบใครเล่นเก่งก็ช่วยมาแบกผมด้วยแล้วกัน <laughs> นะฮะ อืม ปืนนี้สวยนะเป็นลายสีชมพูฮะ เอิมแล้วนายมันอยู่ไหนอะเพื่อนไอ้ฝั่งนั้นอะฝั่งนู้นเหรอ นะฮะ มันอยู่ไหนเอ่ย โหเพื่อนเราบุกไปแล้วอะนะฮะ โห map map ใหญ่เดี๋ยวนี้ map นี้ใหญ่มากฮะ โอ้มันมันยิงกันแล้วอะ มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วนายยิงตรงไหนเอ่ย รอได้คนเพื่อนมือผมโคตรลื่นเลยนะหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีหวัดดี ยิงไม่โดนฮะแป๊บแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว loading ก่อนแล้วกัน เรามาแล้วเรามาแล้ว เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ย เฮ้ยเรามาแล้วเรามาแล้วอือหือกี่ตัวฮะตรงนี้หวัดดีเพื่อนตายไปฮะหนึ่งตัว แล้วไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนู้นเราเห็นอยู่แวบแวบ อืมเรียบร้อยฮะผมไปแล้วนายอย่ามาหาเราชิบหลบก่อน มือผมเหงื่อออกเป็นโคตรลื่นเลย ตอนนี้คือแบบร้อนมากๆนะฮะที่ผมเล่นอยู่เนี่ย โคตรจะร้อนเลย ถ่ายงี้ปะ เฮ้ยนั่นไงเจอละโอ้โหปืนปืนดีดมาก ดีดจริงๆไม่โดนนะฮะเย้ยหลบก่อน โอ้โหใครจะได้ sniper วะ โอ้โหตุ้มตามตุ้มตามกันเต็มเลยฮะ เราอยู่นี่เราอยู่นี่โอเคได้อยู่ฮะ reloading ก่อนละกันโอ้โหปืนนี่เท่มากเลยนะฮะ เรามาละเรามาละ มันอยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้มีปะ โอ้ยโอ้ยด้านหลังด้านหลังหลังเข้าเหรอนี่ไงหลังเข้าฮะ อืมตายไป หลบก่อนแล้วกันชึบ reloading ผมมาละผมมาละ นายอยู่ไหนเอ่ยด้านบนป่ะหรือว่าด้านล่างวะผมว่าน่าจะมาตรงนี้แหละ มันวิ่งอ้อมมา ทางนี้ป่ะ ทางนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วคนหายไปไหนกันหมด <laughs> โอ้ย map โคตรใหญ่อะ map กว้างมากนะฮะโคตรจะกว้างเลย เอ้ยนายอยู่ไหนกันสวัสดีเพื่อน เราเหงามากๆเลย มันหายไปแล้ว เฮ้ยเราเหงานะเนี่ย <laughs> โคตรเหงาเลยนะฮะ ตรงนี้เหรอ ตรงไหนเอ่ยทางนี้ป่ะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนู่นไงนู่นไง อืมตายไปฮะโถเว้ยเย้ยข้างๆข้างๆหวัดดีหวัดดีนาย วิ่งผ่านกับเพื่อนกันเลยนะเนี่ยนะฮะเออ โอ้แม่งเมินผมมากไอคนเนี้ย นะฮะ ชึบเรามาละเรามาละ ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยเพื่อนเราตามเพื่อนไปดีกว่าแม่งหาคนไม่เจอผมนะฮะแบบนี้ชึบ เออใครยิง sniper เฮ้ยนี่ไงเพื่อนระวังเพื่อนด้านข้างนายเออเฮ้ยใครปาระเบิดมาเฮ้ยอืออย่าเล่นระเบิดนายตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ เออมันมันอยู่ไหนวะ ถ่ายกิ๊บปะ ไม่มีนะฮะโอ้โหนู่นไงเจอแล้ว ยิงไม่โดน ชึบหลบก่อน เออเอาอันนี้ไปกินนะฮะ ปาไปแล้ว โดนไหมโดนไหมไม่โดน <laughs> มันอยู่ในเนี้ย อุ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เอาอันนี้ไปกิน แล้วก็อันนี้ฮะ ลงตรงนี้เลยแล้วกันลงได้ปะ อ๋อมันติด <laughs> มันติดไอ้นี้นี่หว่าผมก็ลืมไปฮะ ฮึบ มาผมมาแล้ว อยู่นี่กันเหรอ เฮ้ยฮึบโอเคฮะมาละ ผมมาแล้วผมมาแล้ว อ้าวสวัสดีอือหือ มาเลยเพื่อนตายไปฮะ หลบก่อน reloading ชึบ ทางนี้ฮะเราจะมาเนียน <laughs> เราจะมาเนียนกันตรงนี้ จะมีใครมาไหมเราเนียนฮะเราเนียน เราเนียนอยู่ เสียงเสียงเสียงอันนี้เสียงเพื่อนเพื่อนเรานี่หว่านะฮะ เออมันอยู่ตรงไหนกันวะ ทางนี้ปะ ก่อนเดี๋ยวขอเก็บนี้ก่อนอ้าวเพื่อนเราเก็บไปไม่นะเพื่อน ตรงนี้เหรอ มันอยู่ไหนอะ อือหือ ทีมเรานำนะฮะวิทำไมมันรู้สึกหน่วงๆ <laughs> ไปฮะ ทางนี้ปะ สวัสดีครับเรามาแล้ว ทางนี้หรือเปล่านะโหทำไมเพื่อนเราเยอะจังเลยตรงนี้ <laughs> เฮ้ยแล้วศัตรูมันหายไปไหนหมดอ่ะ ทำไมมีแต่เพื่อนเรา <laughs> นะฮะผมงงเลย สวัสดีนาย หืมตรงไหนอะตรงนี้เหรอ ได้ยินเสียงใครยิงกันตรงนี้ หืมโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงโอ้โหแม่งเต็มเลยตรงนี้อือหือ เอาไปกินเลยแป๊บนึงนะระเบิดระเบิดระเบิดอือหือเกือบโดนระเบิดนะฮะ เรามาละเรามาละอือหือกระสุนจะหมดอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนนะขอ เก็บปืนกันแล้วกันขอใช้ต่อมือสองฮะเอาเก็บมาสิเอามันหายไปแล้วไม่ ฮึบ อยู่ไหนเอ่ย ทางนี้ปะ ทางนี้หรือเปล่านะฮะ ผมมาละ ไม่มีว่ะ มันอยู่ไหนอะเอาเรียบร้อย <laughs> นะฮะตายไปแล้วหาไม่เจอหาคนไม่เจอเลยนะฮะอืม มาดูที่ว่าใครปิดฉากฮะ อ๋อคนนี้ใช้ธนูนี่หว่านะฮะ เล็งเลยเล็งล้อไปเลยอ่ะคนนี้ แล้วก็ยิงไปโอ้โหโดนด้วยนายยิงใส่ใครอ่ะ โดนได้ไงนะฮะผมได้ เอ็ม วี พี นะโอ้โหได้ไงวะเนี่ย <laughs> นะฮะโอเคออกก่อนแล้วกัน ก็ตัดคลิปกันมาตรงนี้เลยแล้วกันนะก็พื้นที่มันเต็มนะเมื่อกี้นี้ฮะมาเรามาละเก็บ dog tag ฮะชึบ ทางนี้ปะเฮ้ยมันรู้สึกหน่วงๆเอาสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนตายไปฮะ หลบกันแล้วกัน reloading นะฮะ อันนี้เพื่อนเราสวัสดีนาย ทางนี้ปะ โอ้ด้านตรงด้านหน้าเลย อืมน่าจะด้านบนหรือเปล่านะฮะผมว่าน่าจะใช่มั้ง หึ แวบๆตรงนี้ ใช่ปะ เดี๋ยวก่อนนะขอเก็บก่อนเก็บมาฮะ ก็ด้านบนนี้ ถ้าใครปาระเบิดไว้เนี่ยเพื่อนเราเฮ้ยด้านด้านบนนี่ว่ะหวัดดีนายตายไปฮะชึบแล้วก็ตรงนี้ฮะกดไปปึ๊บ ยู เอ วี ออนไลน์นะฮะ เรามาละโอ้ด้านหลังเข้าอุ้ย เจ็บมากฮะ โอเครอเกิดแล้วกัน ผมมาแล้วผมมาแล้ว ตรงนี้หรือเปล่านะฮะ สวัสดีเพื่อน มีคนหรือเปล่า ทางนี้ล่ะนะฮะ มีไหมอ่ะ เคลียร์ฮะ ด้านล่างเหรอ ตรงนี้ปะ หืม อ๋อเจอแล้วผมเจอแล้ว ทางนี้ฮะ นี่ไง เฮ้ยนายสวัสดีนายสวัสดีนายตายไปฮะเรียบร้อยแล้วก็เก็บอันนี้มา เก็บ dog tag มาฮะเฮ้ยอีกตัวนึงตรงนู้นเย้ย สวัสดีนายอือหือตายไปฮะแล้วก็เก็บ dog tag มา เรียบร้อยฮะไปละ ผมไปดีกว่า ขึ้นไปฮะเอาแม่งเดินเลยฮะแม่งเมืองมือเหงื่อออกนะเอ้ยสวัสดีนาย เห็นหนึ่งคนฮะตรงนู้น ผมตามผมตามตามเลยเอาเรียบร้อยนะฮะ สามสิบห้าต่อสามสิบห้าเสมอว่ะ <laughs> มีเสมอด้วยนะโอ้โหคะแนนเท่ากันเลยนะฮะจัดว่าเด็ดเลย มา เอ่อ final kill นะฮะ คนนี้ โยกไปโยกมาแล้วก็ยิงไปปับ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  เรียบร้อยนะฮะปืนเท่มากเลย โอ้ยแม่งเสมอกันอะ จัดว่าเล่นดีทั้งสองฝ่ายนะเล่นโคตรดีเลยนะฮะเล่นโหดมากๆนะฮะ รอโหลดก่อน <laughs> ผมฆ่าไปกี่ตัวไปเนี่ย นะฮะ โคตรจะตื่นเต้นเลยเกมนี้ จัดว่ามันนะเกมเนี้ย เฮ้ยผมได้ เอ็ม วี พี ว่านะฮะจัดว่าเด็ดเลยนะฮะคะแนนประมาณ ห้าพันหกสิบ นะฮะเสมอ <laughs> รอบเสมอนะฮะ โอเค level up ฮะนี่ไงเรียบร้อยเลเวลสิบแปดแล้วเย้ นะฮะ กดไป แล้วก็รอฮะ ข้ามไปเลย อืมข้ามไปข้ามไปข้ามไปนะฮะ ประมาณนี้สำหรับเกม Call of Duty นะฮะ Mobile นะฮะออกก่อนแล้วกันอ่าแต่งั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนไลค์กันผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันก็บ๊ายบาย